สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา หนึ่งเจ็ด นะครับผมมาตัวเด่นนะครับผม หนึ่งเจ็ด ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ เก้าหนึ่ง สายวิ่งสายรูดนะครับผม เก้าหนึ่ง ในรอบ วี ไอ พี สำหรับในตัวกันนะครับผมมา สามสอง ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สามสองสองสาม ใน ชุดกันนะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ ห้ากับหก สำหรับห้านะครับผมมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ห้าแปด สำหรับหกนะครับผม มีหกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด และก็หกแปด สำหรับในชุดกันนะครับผม หนึ่งสี่นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม เบิ้ลจะมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้าและก็หกหก สำหรับสามตัวนะครับผมมีหนึ่งห้าสอง ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งหกสอง แล้วก็แปดหกสี่ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ